กลับมารับสายกันต่อนะคะในช่วงถอดเสื้อกาวคุณผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพโทรมาเลย 02 354 7104 ถึง 5 ค่ะไปที่สายคุณปริวัติจากกรุงเทพนะคะสวัสดีค่ะคุณปริวัติค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณเกม
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
คุณหมอ
สวัสดี
ปีใหม่
อาจารย์หมอ
ครับ
ค่ะ
สองท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้
ครับผมมีปัญหาเมื่อกี้ผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับกรนนะครับว่า
อืม
มันอันตราย คือแล้วผมไปอ่านหนังสือพิมพ์เจอเมื่อวานนี้เป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับโรคอะไรแพ้ภูมิจมูกนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าก็ถ้าแพ้ภูมิจมูกแล้วจะมีอาการกรนด้วย
กรนอืม
นะฮะแล้วผมก็เพิ่งไปหาหมอเมื่อก่อนปีใหม่ว่าผมเป็น
ครับ
เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ
ครับ
แต่ตอนนี้หายแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วผมเป็นภูมิแพ้ด้วยคือถ้าเกิดแพ้อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบแต่น้ำมูกผมจะไหล
ครับ
อืม
ใสๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
จะแน่นๆแน่นๆจมูกนะครับ เป็นประจำเลยพักนี้เป็นมาเดือนละ ผมก็ในหนังสือพิมพ์เขาบอกให้กินยา แก้แพ้คุมไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ผมไปหาหมอเขาให้ยาพ่นจมูกมาด้วย
ครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็เลยถามว่าผมนอนกรนแล้วเนี่ย คือผมไม่ทราบว่าผมกรนนะแต่ว่าลูกๆเนี่ยเขาก็บอกว่ากรน
ค่ะ
ผมก็เข้าใจว่าผมกรนเพราะว่า
ครับ
พอตื่นมาคอผมแห้ง
โอ้
แล้วทำให้ผมหลับเหมือนกับหลับไม่เต็มที่อะไรเงี้ยหลับไม่สนิทอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ผมอยากจะถามว่า ผมควรจะไปหาหมอไหมครับ
อืม
แต่ก็เหมือนได้ยามาพ่นแล้วใช่ไหมครับคือคนที่เป็น
อืม
ก็ยาพ่นเดี๋ยวก็หมดนะครับ
โรคภูมิ ครับคือคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับมีโอกาสที่จะทำให้มีต่อมหลังคอที่เรียกว่าอะดีนอยด์โต
อืม ค่ะ
แล้วมันโตเนี่ยมันก็ไปกดทางเดินหายใจนะครับก็ทำให้นอนกรนได้นะครับแล้วก็ยาพ่นจมูกที่คุณปริวัติได้มาคิดว่าเป็นยาที่จะทำให้ตัวอะดีนอยด์มันยุบลงนะครับถาม
อืม
ครับ
ว่าผมว่าหลังจากยาหมดแล้วคุณต้องไปให้คุณหมอตรวจซ้ำอีกรอบนึงว่ามันหายหรือยังนะครับแต่บอกได้เลยว่ายาตัวนี้เนี่ยหลังจากใช้แล้วถ้าได้ผลเนี่ยเราสามารถหยุดยาได้ไม่ได้ใช้ตลอดนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ครับ ครับ ก็ ครับก็คื
ครับ
อผมก็เพิ่งเคยใช้เนี่ยครั้งแรกแล้วผมก็ยังใช้ไม่หมดขวดเลยแต่ผมก็หายแล้ว
อ๋อครับ
แต่ว่าภูมิแพ้ผมยังอยู่
อ๋อ
ครับ
ไอ้เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบเนี่ยผมหายไปแล้ว
ครับ
แต่ภูมิแพ้น้ำมูกหยดเนี่ยเช้าๆอย่างเงี้ยผมจะเป็นเนี่ยน้ำมูกหยดจามบ่อยๆติด
อ๋อ ค่ะ
ครับ
กันเงี้ย
นี้ต้องหาสาเหตุแล้วครับว่าแพ้อะไรส่วนมากถ้าเป็นตอนเช้าก็มักจะแพ้อะไรที่อยู่ในห้องนอนนะครับบนเตียงนอนนะครับฝุ่นนะครับอาจจะต้อง
อืม
ทำให้มั่นใจว่า ผ้าปูที่นอนหมอนอะไรพวกนี้นะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งที่จะต้องซักนะครับ
อืม
ผมเคยหาหมอมาเมื่อหลายปีก่อนเขาบอกว่าผมแพ้อากาศกับ กับแพ้ฝุ่น
ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยมันไอ้แพ้เนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ผมกังวลตอนที่ผมกรนแล้วพอตื่นเช้ามาคอแห้งแล้วหลับไม่สนิทนะครับ
ก็ ครับก็แต่ว่าถ้าสมมุติว่ายาที่พ่นนะครับผมว่ามันจะทำให้อาการกรนดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันคงจะไม่ได้หายไปภายใน1สัปดาห์
อืม อืม
นะครับอย่างน้อยก็คงต้อง1เดือนหรือถึง3เดือนนะครับ
อืม
ผมนอนกรนมาเป็นปีแล้วนะครับ
ฮะแต่ว่าเพิ่งเริ่มใช้ยาพ่นใช่ไหมครับ
อืม
เพิ่งใช้ครับ
ฮะ
อืม
ผมว่าลองใช้แล้วก็ติดตามอาการดูผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นครับถ้าไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีอาจจะต้องใช้ยารับประทานบางตัวเสริมนะครับ
แล้ว
อืม
การกรนที่ว่ากรนแล้วหยุดหายใจเนี่ยผมไม่อาจทราบได้อะครับ
อืม
อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูว่า กรนมากน้อยแค่ไหนครับ ปกติคนที่นอน
ก็เสียงดังนะครับ
ข้างๆเราเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราหยุดหายใจหรือเปล่าอาจจะลองถามเขาดูนะครับ
อืม
คืออาการมันเป็นยังไงครับจะได้บอกเขาถูก
ก็คือปกติหายใจเฮือกอะนะครับ
มันจะเฮือกเหมือนสะดุ้งขึ้นมาอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับหรือว่าหายใจแล้วก็หยุด เขาจะรู้แบบบางคนแบบถ้าเรากรนดังแล้วเขาแบบคนข้างๆเขายังไม่นอนอย่างเงี้ยนะครับเขาจะรู้ว่าหายใจมันก็เป็นจังหวะจังหวะใช่ไหมครับกรนเป็นอยู่ก็หยุดหายใจแล้วก็มีหายใจเฮือกอย่างเงี้ยนะครับถือว่า
ครับ
อืม
อันตรายก็ต้องไปพบแพทย์แล้วแพทย์เนี่ยก็จะ ยืนยันนะครับโดยการอาจจะมีการติดเครื่องมืออาจจะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลแล้วแพทย์ก็จะติดเครื่องมือดูว่าเรามีหยุดหายใจจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
อ๋อครับ
ครับ
ค่ะจะมี
ครับเป็นอย่างนี้
sleep lab ค่ะคุณปริวัติ
หาหมอแผนกไหนอะครับ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ไปหาหมออายุรกรรมนะครับหมอโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ
อืม
ครับอายุรกรรมทางเดินหายใจครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะนะคะคุณปริวัติดีแล้วนะคะที่เป็นห่วงเรื่องของการกรนเพราะว่าบางท่านอาจจะมีหยุดหายใจได้ค่ะ
ครับครับ โอเคครับ แล้ว แล้ว แล้วถ้าเกิดเบื้องต้นนี่มีหลักปฏิบัติตัวยังไงไหมครับ
คือถ้าคิดว่าเป็นจากภูมิแพ้ก็ต้องรักษาภูมิแพ้ให้ดีนะครับและการรักษาภูมิแพ้ที่ดีที่สุดคือเมื่อรู้แล้วว่าแพ้อะไรก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะครับแล้วก็รับประทาน
อืม อืม
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยต้องรับประทานยาให้สม่ำเสมอพ่นยาให้สม่ำเสมอนะครับแต่ผมยืนยันได้เลยว่าไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตแน่นอนไม่ต้องห่วง
อืม
อ๋อ
พออาการดีขึ้นหมอจะค่อยๆหยุดลดยาลงแล้วก็หยุดยาได้นะครับ
นะคะ
อย่างนี้ยาภูมิแพ้ CPM เนี่ยครับมันกินติดติดกันหลายๆวันนี่มันไม่เป็นอะไรอะครับ
คือจริงๆผมคิดว่าลองไปหาหมอภูมิแพ้ผมคิดว่าอาจจะได้ยาอื่นที่ไม่ใช่ CPM นะครับซึ่งเป็นยาซึ่งใช้ในระยะยาวได้นะครับเพราะว่านี้
อืม อืม
ครับ
ไปปรึกษาคุณหมออายุรกรรมดูดีกว่านะครับ
อืม
ครับ
ครับ
นะ
ผมครับครับ
ผม
คะค่ะขอบคุณค่ะคุณปริวัติ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะเบื้องต้นก็
ครับ
ถึงแม้ว่าอาการ เรียกว่าภูมิแพ้จะดีขึ้นแต่ข้างในเราก็ไม่รู้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นใช้ยาต่อเนื่องดูไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใช้ต่อเนื่องอาการดีขึ้นก็จะอาการกรนอาจจะลดน้อยลง
ครับ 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 ครับแล้วก็หยุดยาได้ไม่ต้องกังวลว่าต้องใช้ตลอดชีวิตนะครับ
อืมนะคะอ่ะไปที่สายคุณสุภาพรค่ะจากกรุงเทพนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านพิธีกรกับคุณหมอสองท่านนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณสุภาพรเชิญ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คืออาการอย่างนี้ค่ะไอ้ ช่วงคออะค่ะมัน จะมีคล้ายๆแบบไอ้เม็ดเหลืองๆขึ้นมาจากคอบางครั้งก็ช่วงกลางคืนบ้างตอนเช้าบ้างแล้วมีกลิ่นปากขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะคุณสุภาพรเดี๋ยวพูด
มันเหม็นมากเลยค่ะ
ขออนุญาตพูดดังขึ้นอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะไอ้ช่วงลำคอลึกๆอะค่ะบางครั้งก็มันจะมีไอ้เม็ดเหลืองๆขึ้นมาจากคออะค่ะ
อ่า
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ
ลำคอด้าน
อันนี้มันเกิด
อ๋อ
ในหรือว่าลำคอด้านนอกครับ
จากอะไรอะคะ คะ
คอด้านในที่หลังลิ้นหรือว่าคอด้านนอกที่ผิวหนังครับ
ในลำคอลึกๆเลยอะค่ะ
ครับผมในปากหรือนอกปากครับ
อ๋อ
ในปากค่ะ
ในปากใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค แล้วยังไงนะฮะมีตุ่ม
ม
มันเหมือนี
แบบเป็นเม็ดเหลืองๆขึ้นมาแล้วมีกลิ่นมันเหม็นนะคะคุณหมอแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
ก็ มันกดดูมันก็คล้ายเหมือนพวกไขมันอะไรพวกนั้นมันไม่เชิงอะค่ะ
ครับ หลุด
อืม
แต่มันเหม็น
ออกมาแล้วก็มีกลิ่นเหม็น
มีกลิ่นเหม็นเป็นเศษ
ค่ะ
มีกลิ่นเหม็นใช่ไหมครับ
อาหารอืม
ค่ะ
ครับโอเค
เจอเยอะ
ใช่ครับคือ มักจะไม่ค่อยอันตรายนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะคนที่เป็นโรคที่คออักเสบอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับอาจจะมีซอกหลืบของต่อมทอนซิลต่อมน้ำเหลือง
อืม
คือคอของเราเนี่ยมันไม่ใช่ท่อเรียบๆนะฮะมันจะเป็นท่อที่มีซอกมีหลืบเหมือนถ้ำอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งเศษอาหารเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่ตามซอกหลืบ
ค่ะ
นั้นนะครับแล้ววันดีคืนดีก็หลุดออกมาก็จะมีกลิ่นเหม็นเหมือนเศษอาหารเมื่อ3วันก่อน2วันก่อนอย่างเงี้ยก็จะมีกลิ่นได้นะกลิ่นเหม็นๆนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยไม่อันตรายนะครับเพียงแต่ว่าต้องดูแลเรื่องความสะอาดมากขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
นั่นก็คือแปรงฟันคุณสุภาวรรณคงแปรงฟันดีอยู่แล้วนะครับอาจจะใช้บ้วนปากบ้วนปากแล้วก็บ้วนปากไม่พอกลั้วคอด้วยฮะ
ค่ะ อ๋อกลั้วคอใช่
อืม
กลั้วคอนี่ก็คือ
ไหมคะ
เอาสมมุติว่าเป็นน้ำเกลือนะฮะก็อมน้ำเกลือแล้วก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็พยายามเป่าลม
ค่ะ
นะฮะเหมือนเรากลั้วคอนะครับใช้น้ำเกลือก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีกลิ่นเหม็นก็อาจจะใช้น้ำยาบ้วนปากก็ได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช้น้ำเกลือก็พอมันก็จะทำให้พวกเศษอาหารที่มันตกค้างอยู่ในซอกหลืบเนี่ยหลุดออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะมีน้อยลง
ค่ะ ค่ะน้ำเกลือนี่คือน้ำเกลือที่เราใช้ล้างจมูกงั้นเหรอคะอาจารย์คะ
น้ำเกลือที่ใช้ล้างจมูกใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่น้ำเกลือที่ผสมเอาเกลือมาผสมน้ำเปล่า
อ๋อ
ครับ
นะคะ
ฮะใช้น้ำเกลือทางการแพทย์หรือถ้าไม่มีจริงๆแล้วนะฮะ
อ่า
น้ำก๊อกก็ได้ครับน้ำประปาก็ได้นะครับ
อืม กลั้วปากได้
นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
กลั้วคอด้วยอืม
ได้เหมือนกันกลั้วคอกลั้วปากนะครับก็จะทำให้พวกเศษอาหารที่มันติดอยู่ตามซอกหลืบต่างๆเนี่ยนะครับในคอของเราเนี่ยมันหลุดออกมาก็ทำให้โอกาสที่จะมีพวกเม็ดขาวๆเม็ดเหลืองๆเหม็นๆเนี่ยออกมาเนี่ยน้อยลงครับ
ค่ะ อืม นะคะไปต้องถ้าเกิดว่ายังไม่หายดีไปหาคุณหมอของคอจมูกได้ใช่ไหมคะ
ก็ไปพบแพทย์หูคอจมูกได้ครับ ครับ
อ๋อค่ะเดิมทีเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วอะค่ะ
อาจารย์อืม
นั่นแหละฮะมันต้องสัมพันธ์กันนะเพราะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย
อ๋อ
ในคอเขาจะมีซอกหลืบของทอนซิลซอกหลืบของ ต่อมน้ำเหลืองหลังคอที่อาจารย์นพพรบอกนะครับต่อมอะดีนอยด์เนี่ยนะครับก็จะมีซอกหลืบมีต่างๆนะครับตะปุ่มตะป่ำเป็นอาการของภูมิแพ้
อืม
อ๋อค่ะ
ของคอนะครับเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาตาก็มีตุ่ม
อืม
ภูมิแพ้ขึ้นคอก็คอก็มีตุ่มอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นตะ
เออ
ค่ะ
ปุ่มตะป่ำเงี้ยเป็นอาการอักเสบเรื้อรังจากภูมิแพ้ได้ครับ
ได้ อืมนะคะ
ค่ะคุณหมอ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะ
ลอง
ครับ
คะ
กลั้วปากด้วยน้ำเกลือทางการแพทย์ดูก่อนนะคะ
ครับ
น้ำเกลือนี่คือน้ำเกลือที่ล้างโพรงจมูกก็ได้ใช่ไหม
ได้
ใช
คะ
ครับไป่ซื้อที่ร้านขายยาก็ได้ครับ
นะคะ
อ๋อค่ะวันละกี่ครั้งอะคะ
ก็ถ้าจะให้ดีก็หลังอาหาร3มื้อบวกกับก่อนนอน
ค่ะ
อืม
หรืออย่างน้อยก็2ครั้งสรุปว่า 2-4 ครั้งครับ
อืม
อ๋อค่ะคุณหมอ
อาจจะเช้าเย็นหรืออาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณมากนะ
ครับ
ค่ะ
คะสวัสดีค่ะ
คุณสุภาพร
ครับ
สวัสดีค่ะไปที่สายจากสุรินทร์นะคะมาไกลจากสุรินทร์ค่ะคุณสามารถค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอทั้งสองท่านและคุณพิธีกรด้วยนะครับ
ค่ะ ค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับคือผมขอเรียนถามอย่างนี้นะครับผมขณะนี้อายุ79ปีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผม ตอนเช้าเนี่ยขณะที่ผมยังไม่ได้ลุกจากที่นอนเนี่ยความดันของผมทำไมมันสูงทุกวันเลยครับแทบทุกวันนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
จะมีบางวันเท่านั้นนะฮะที่มัน ต่ำก็ผมความดันผมที่ วัดเครื่องที่บ้านเนี่ยตอนเช้าเนี่ยตอนอยู่ที่บนที่นอนเนี่ยครับจะอยู่ประมาณในราว150ถึง155แท
แล้ว
อืม
บจะทุกวันนะครับ
ครับ แล้วตัวล่างล่ะครับ
อืม
ตัวล่างก็อยู่ประมาณในราว72 71อะไรพวกนี้ครับ 73
อืม
แล้วพอยืนทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้ววัดซ้ำอีกทีไหมครับ
<laughs> บางวันก็วัดนะฮะแต่ว่าบางวันก็ไม่ได้วัดแต่เท่าที่ผมเคยวัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันจะ ลดลงบ้างฮะลดลงบ้างแต่ว่า
ครับ
อ๋อ
ก็ยังไม่ต่ำกว่า110ก็ยังมากกว่า140อยู่ดีครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม คุณสามารถรบกวนถามนิดนึงทำไมคุณสามารถถึง มีเครื่องวัดความดันที่บ้านครับคุณสามารถเป็นโรคความดันด้วยหรือเปล่าครับ
คือผมเป็นความดันสูงมาตั้งหลายปีแล้วครับ
อ๋อแล้วก็
อืม
แล้วคุณหมอก็แนะนำให้ผม
คุมด้วยยาอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ซื้อเครื่องวัดความดันมาไว้ที่บ้าน
ดีแล้ว
ดีมากเลยครับ
ด้วย แล้วก็จะไปหาคุณหมอก็ลองเอาเครื่องวัดความดันไปเปรียบเทียบกับที่โรง
อืม
อ่า
พยาบาลด้วย
ถูกต้อง
บันทึกเอาไว้เลยครับผม
ครับ
<laughs>
แล้วทานยาลดความดันอยู่หรือเปล่าครับ
ดีจัง
ครับผมทานอยู่ครับผมทานยาขณะนี้ชื่ออะไร
ครับ ครับ
ผมอ่านผิดหรือเปล่าไม่ครับไดโอแวนหรือดีโอแวนอะไรเนี่ยครับ
ครับ
อ๋อค่ะ อืมเป็นไงคะอาจารย์ตอนเช้า150 155
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรอืม
ยาความดันต่างๆหรือว่าโรคความดันเนี่ยบางครั้งทำให้ความดันของเราเนี่ย ปรับเปลี่ยนได้ตาม position หรือว่าท่าทางของร่างกายเช่นท่านอนสูงขึ้นท่านั่งท่ายืนต่ำลงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ต้องระวังในแง่ที่ว่า อย่าลุกเร็ว
ครับ
อย่าลุกเร็วเพราะว่าถ้าเราลุกเร็วเนี่ยความดันของเราจาก150ขึ้นลดเหลือ110
อืม
120นะครับตัวบนนะครับมันทำให้เราหน้ามืดใจสั่นได้
ครับ
โอ
นะครับก็ระมัดระ
ครับ
้
วังลุกช้าๆเดี๋ยวจะเป็นลมไปแต่ว่าความดันระดับ150 70เนี่ยนะครับถือว่าใช้ได้แล้วครับไม่อันตรายครับ
อืม นะ
ครับผม
ไม่สูงแล้วก็คุมได้ดีครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
นะคะคุณสามารถดูแลตัวเองแบบนี้แหละดีแล้ววัดความดันตลอดด้วยเครื่องที่เรามีอยู่ที่บ้านแล้วก็ควบคุมอาหารด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
แหมฟิต
ครับ
คุณหมอ
ครับเอาใจใส่สุขภาพด้วยนะครับ
จริงๆ 70 กว่า ใช่
<laughs> ดีมาก
70 กว่าแล้วนะคะก็ยังดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลยอาจารย์ตอบสั้นๆนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสตับอักเสบบี
ครับ ครับ
ครับผม
ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ว่าจะมีผลกับเด็กไหมหรือว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
ตั้งครรภ์ตั้งใจจะมีบุตรมีได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับตกลงก็คือตั้งครรภ์ได้มีลูกได้นะครับแล้วลูก
อื ม
มีโอกาสติดไหมมีแต่ว่าเราบอกคุณหมอไว้ก่อนหรือถ้าคุณหมอทราบก่อนเนี่ยพอลูกเกิดมาก็ฉีดวัคซีนตามปกติแล้วเราก็จะมีฉีดเหมือนตัวภูมิคุ้มกันด้วยนะครับซึ่งถ้าฉีดทั้งวัคซีนฉีดทั้งภูมิคุ้มกันเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อน้อยมากน้อยกว่า
ค่ะ
5% นะครับ
อืม
โอ้
น้อยมากนะครับ
นะคะสบายใจได้นะคะ
แล้วก็ให้นมลูกได้ด้วยนะครับ
โอ
อ๋อ้
ครั้บ
นี่เลยนะคะแล้วก็
ไม่ถ่ายทอดไปให้ลูก
ถ้าสมมติแม่ ถ้าลูกได้วัคซีนแล้วก็ได้ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ป้องกันได้นะครับกินนมแม่
ก็ป้องกัน ครับ
นะคะ
ได้ครับ
ค่ะก็สบายใจนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเจอเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่พบไวรัสตับอักเสบบีนะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคำถามทุกๆสายนะคะที่โทรเข้ามาในช่วงถอดสกาวของเราและก็ที่สำคัญค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านด้วยค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไพรจากภาควิชาศัลยศาสตร์และอาจารย์นายแพทย์นพพรอภิวัฒนกุลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาสุขภาพแบบนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอังคารเรากลับมาเจอกันนะคะในช่วงถอดเสื้อกาวประมาณ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะหรือว่าใครที่อยากจะปรึกษานะคะการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะโทรมาคุยกันก่อนนะคะสายด่วนนอกเวลาโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ02 201 1000 กด 2 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มนะคะฝากคำถามทางแฟนเพจที่ facebook.com/ramachannel นะคะและ 2 ช่องทางหลังนี้ค่ะเว็บไซต์กับแอปพลิเคชันนะคุณไปดูคลังข้อมูลสุขภาพกันได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ ramachannel.tv และแอปพลิเคชัน RAMA Channel นะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะหมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงานพบหมอรามาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ